แบบนี้ไปติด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 มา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 อ้าหูย ไก่แตกไก่แตกว้าว
คำเตือน อย่าดูถ้าคุณมีภาระทางการเงิน เพราะคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ขอบคุณครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแมวนำโชคนะครับผมวันนี้เรากลับมากันในเกมแปะแมวกันอีกตามเคยนะครับ วันนี้เราก็ไม่ไปไหนเราก็อยู่เกมเดิมๆเนี่ยแหละเนาะ <laughs> วันนี้เรา ก็กลับมาในทุน100เหมือนเดิมนะครับผมช่วงนี้เล่นทุน100ไปก่อนเอาจริงก็คือเอาของเก่ามาเล่นอ่ะ เอาพวกทุนแบบทุนที่มันได้กำไรไอ้เก่ามาเล่นนั่นแหละ <laughs> มาต่อกำไรต่อเนาะโอเคนะครับผม ถ้าทุกคนอยากจะดูกันแล้วก็ฝากกดไลค์แล้วก็ไป Subscribe นะครับผมถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดกระดิ่งกันด้วยล่ะเข้าใจเปล่า โอเคนะครับผมไปก่อนใน 2.5 นะครับ อันนี้เป็นสูตรที่ผมคิด เอามาปรับเปลี่ยนนิดหน่อยจากสูตรเดิมนะครับผมแล้วก็ 2.5 แล้วก็ออโต้20 ครั้งนะครับ อันนี้แค่เป็นการทดสอบเฉยๆนะครับไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผมเพราะ อันนี้ผมแค่ทดสอบเฉยๆว่าจะติดหรือเปล่านะครับเข้าใจเนาะ เวลาที่ผมเล่นประมาณช่วง6 โมงนะครับผมเล่นประมาณช่วง6 โมงนะครับโอเคป้า ไปเอ้ย6 โมงวะ15เอ้ยเหรอ17 17 5 โมงเอ้ย5 โมงเล่นประมาณ5 โมง โอเคนะครับผมเดี๋ยวระบบรอบนี้ก็ปรับขึ้นเป็น5เดี๋ยวปรับนะ โอเคปรับกดอีกครั้งหนึ่งก่อน เพื่อเป็น เลิกยามงามดีเลิกยามงามดีเลิกยามอะไรนะ โอเคไปต่อเอ้ย อีกสักหน่อยดีกว่า เลขไม่สวยอ่ะเอาสักหน่อยนี่ เริ่มสวยเลขเริ่มสวยละปรับขึ้นไป5ยิงกดให้มันได้สัก80อ่ะแต่มันกดนะอู้ เฮ้ยถือว่าโอเค ไปต่อนะครับผม ใช้ได้แฮะ ช่วงหลังแตกยากจริงนะ <laughs> ก็จะเข้าแต่ละครั้ง มาแล้วโอ้มาแล้ว เว้ยอะไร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 ติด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  บางทีก็เครียดนะเห็นไหมหมดแล้วมันแตกยากอ่ะท่านผู้ชม <laughs> คือมาโอ้โหเอ้ยแต่รอบแรกมามันก็เกินไปที่จะแบบมารอบแรกแล้วก็ติดเลยนี่ก็เกินไปเดี๋ยวเราดูไปก่อนเอาจริง <laughs> ไปกันนะครับ เราก็เลยมาเดินทางกันมาตรงครึ่งทางแล้วเนาะ ถ้าจะไปต่อมันก็ จะเสียไปหรือเปล่าแล้วก็เกิดมาครึ่งทางแล้ว ต่อสิ เฮ้ย ไปวางทรงสวยเลยคือแบบเอ้ยเห็นมันทรงนี้คือเหรียญมาอย่างเงี้ยเอ้ยสวยตรงนี้วางแบบลายมาสวย ลายเกมถ้าเกิดตรงประทัดตรงข้างบนตรงเนี้ย แบบไหนคือจะสวยมาก นี่ โอ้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 ใช้ได้ ไปต่อครับ70เฮ้ยเรากลับมาแล้วนี่เรากลับคืนแล้วโห <gasps> อายดูดิทุกคน คือแบบอันเนี้ยทองอ่ะได้ทองมาเพียบเลยแล้วมันแบบไม่ติดมันคือแบบโอ้โหขาดช่องเดียวอ่ะขาดแบบแถวเดียวคือถ้าเกิดติดมันก็คือไก่แตกเยอะเลยอ่ะเอาจริงไก่แตกโดยไม่ต้องสนใจแมวเลยอ่ะ ปรับเบ็ดเป็น10นะครับผมไปกี่กดละติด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  ไม่ติดอีกแล้ว เฮ้ยไผ่คนอิมเฮ้ยใช้ได้เอาจริง อ๋อนี่ก็เกิดมาครึ่งทางแล้วนะ นะ ไปเรื่อยครับผมโอ้10 16มัน สองแบบมันมาสองทางอย่างนี้คือติดใช่ไหมแต่ทำไมมัน เมื่อกี้มันมากันเป็นตั้งสองแถวเลยแบบแถวยาวไม่ติดให้อ่ะเอาจริง ทำไมวะทำไมกันนะ ระบบเกมแย่จริงเลย โอ้โห เอาละครับท่านผู้ชมไปต่อเลยนะครับ โอ้ยไป เอ้าจูจะหมดแล้วนี่ว่ะโอ้แมวมาตัวหนึ่ง มาทำไมวะตัวหนึ่ง โอ้โหว้าว ตรงนี้ก็สวยแบบมีแบบเป็นฐานแล้วก็ไปต่อ ชึบ โอ้โหมีกั้นกำแพงเมืองจีนด้วย แหมมาเยอะมายุอ่ะแมวมายุอ่ะก็นะมาชมครับผม ก็จะพูดอีกครั้งก็คลิปของเราความถึงเท่านั้นนะครับผมไม่แนะนำให้ทำตามหรืออย่างไรนะครับ แล้วก็ขออภัยถ้าผมพูดเร็วไปหรือพูดไม่ชัดอะไรก็ขออภัยตัวจริงก็ควรพูดตั้งแต่แบบแรกๆเลยป่ะ ก็เป็นอย่างนี้ทุกคลิปหรือเปล่า <laughs> ขออภัยด้วยครับ เอาละไปลำนี้ไปติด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 มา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 อ้าฮูยาฮู สุดยอดติดแล้วโอ้โหโอ้โหดีจริงเลย ดีจริงเลยนะโอ้โห ไอ้แต่เรามาทำอะไรนะมาทำสูตรใช่ไหม ช่างหัวมันเถอะเอาจริงลืมไปแล้ว เมาส์จนหมดเมาส์จนลืมไปแล้วว่าตัวเองมาทำสูตรเมาส์ฝอยเกินเล่นเขาเรียกว่าอะไรนะเสียงสูตรอีกช่องหนึ่งท่านทำกันช่องเหลืองๆอ่ะช่องนี้แบบโลโก้สีเหลืองๆอะไรน่ะ <laughs> เขาบอกว่าสูตรที่ว่าแบบมึนๆทำตัวมึนๆอะไรเงี้ย <laughs> เดี๋ยวก็ติดเองอ่ะเฮ้ยนี่ได้ผลเลย <laughs> โอเคไปต่อนะครับผม เฮ้ยเราได้กำไรเราได้ทุนคืนแล้วนี่17 117ว้าวใช้ได้ฮะเฮ้ย เรียงแบบตัว L เลยโอเคป่ะโอเคเลยโอ้ ตี60กำไร76ไอ้29นั้นเราอย่าสนใจมันลืมไปซะไปต่อครับผม ว้าว90 109 99 199โอ้ใช้ได้ เฮ้ย36 200แล้ว235.40โอเคนะไม่ได้แย่ ฟึบ รอบสุดท้าย ไก่แตกไก่แตกว้าว ว้าวไก่แตกโอ้โหไม่ใช่ง่ายๆที่จะไก่แตกนะเนี่ย500กว่าแล้วคุณท่านผู้ชม วันนี้มันดวงมาว่ะเฮ้ยวันนี้ดวงมันดีว่ะ โอ้559นะครับผมทุ่นๆเลยทุ่นๆเนาะเนาะ ถือว่าโอเคเลยนะไม่ได้แย่นะผมก็ฝากกดไลค์นะครับผม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งกันด้วยล่ะถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โอเคเนาะ ก็เหมือนตามเคยนะครับผมเราได้กำไรมาขนาดนี้แล้ว588.50ถือว่าโอเคนะครับผมเล่นแล้วก็อย่าโลภนะครับเดี๋ยวมันจะเสียซะเปล่านะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากแล้วหรอกตอนนี้ก็คงต้องพอแล้ว มาที่ว่าเราต้องแพ้รานะครับเพราะราไปก่อนขอบคุณครับ ไก่แตกไก่แตกว้าว